สวัสดีครับผมกบ foodtruck ครับวันนี้กบมีนัดส่งมอบ Suzuki carry foodtruck เช่นเคยครับคันนี้อยู่ต่างจังหวัดครับแล้วก็เปิดเป็นร้านค้าขายสินค้าเดี๋ยวกบจะพาไปดูกันครับว่าเปิดเป็นร้านอะไรแล้วก็ภายในมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ เริ่มกันที่ภายนอกนะครับลักษณะภายนอกเป็นตู้เปิดปีกซ้ายขวาสองด้านนะครับด้านท้ายเนี่ยผ่าครึ่งแล้วก็เปลี่ยนจากสีรถธรรมดาเป็นสีดำด้านนะครับลงสติกเกอร์ทั้งคันเลยแบบนี้นะครับกบก็ออกแบบดูแลตกแต่งให้ลูกค้าเป็นร้านค้าแบบนี้ได้เลยนะครับหัวหมวกเก็บของได้เป็นแบบมนปกตินะครับแล้วก็ด้านหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวกบจะพาทุกคนมาเปิดดูกันครับ เปิดมาก็เจอหน้าร้านฝั่งนี้เลยครับหน้าร้านเนี่ยมีชุดเคาน์เตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีบาร์กันตกนะครับร้านนี้เป็นร้านขายเครปนะครับกบก็ทำชิวตรงนี้ไว้ให้ด้วยเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้จะขึ้นไปดูข้างบนกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็หน้าร้านมีไฟสตูดิโอนะครับส่องสว่างให้ชัดเจนสวยงามตกแต่งป้ายทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวกบจะเลื่อนเคาน์เตอร์ออกมาให้ดูนะครับเพราะว่าเคาน์เตอร์อันนี้สามารถเลื่อนได้ด้วยครับ นี่เลยจับตรงกลางนะครับมันจะได้ไม่เสียสมดุลนะครับแล้วก็ดันออกมาแบบนี้เลยนี่ครับพอเลื่อนออกมาเนี่ยครับเคาน์เตอร์ก็จะชิดกับผู้ซื้อนะครับแล้วก็เปิดบาร์ออกมานี่เลยก็จะวางของได้ครบทุกอย่างสำหรับหน้าร้านนะครับเดี๋ยวกบจะพาไปดูด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านบนกันด้วยนะครับไปดูกันครับขยับมาด้านนี้นะครับด้านนี้เนี่ยก็จะมีบันไดนะครับบันไดตัวนี้เอาไว้ปีนขึ้นไปเก็บของบนหลังคาแล้วก็จะมี rack มีคอกให้พร้อมหมดเลยคันนี้ลูกค้า request มาต้องการสไตล์แบบนี้นะครับกบก็สามารถจัดตกแต่งสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับข้อดีคือสามารถเก็บของได้บนหลังคานะครับหลังคาเป็นผนัง Isowall รับน้ำหนักได้ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลสบายๆเลยครับด้านหลังเป็นตู้เปิดปีกแบบซ้ายขวาก็สามารถเปิดมาเป็นบาร์ได้ด้วยเดี๋ยวกบจะพาทุกคนเปิดดูกันครับ เปิดเลยสองฝั่งด้านนี้เอาสลักออกก็จะเปิดได้หนึ่งฝั่งด้านนี้นะครับดึงสลักออกก็จะเปิดได้หนึ่งฝั่ง นี่เลยสองฝั่งนี้นะครับเราสามารถเปิดเป็นบาร์ได้ด้วยเดี๋ยวกบจะเปิดให้ดูเลย ด้านหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้บาร์ก็อยู่ฝั่งนี้ครับดึงสลักเลย แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ครับ พอดึงออกมาปุ๊บมันจะมีสลักล็อกอยู่ตรงนี้ อ่านี่ครับแล้วก็จะวางได้ขาด้านล่างสูงต่ำปรับได้นะครับตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ อีกมุมหนึ่งก็เป็นบาร์เหมือนกันครับ นี่เลยเอาสลักออกแบบนี้ ไม่หนักนะครับเบาด้วย แล้วก็จะล็อกแล้วก็วางแบบนี้ได้เลยเท่ากับตรงนี้นะครับมันเปิดเป็นบาร์ได้สองฝั่งก็วางของหรือจะเสริมอุปกรณ์การขายต่างๆก็ตามความสะดวกลูกค้าเลยครับเดี๋ยวไปเปิดดูอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับนะครับ ประตูด้านนี้ก็เปิดได้ครับนี่เลย แต่คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะมีหน้าร้านฝั่งเดียวลูกค้า request เป็นว่าหน้าร้านฝั่งเดียวฝั่งนี้ลูกค้าคงน่าจะเอาสไตล์พวกถังน้ำแข็งหรืออะไรต่างมาวางก็สามารถเสริมเป็นอุปกรณ์การขายได้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนี่เลยไฟสตูดิโอมีเหมือนกันหน้าร้านทุกอย่างมีครบครับเปิดกระบะนิดนึงครับ นะครับเดี๋ยวกบจะพาทุกคนไปดูภายในกันครับคันนี้ก็ตกแต่งภายในได้สวยมากๆไปดูกันครับ พาทุกคนไปดูเลย ด้านบนนี่เลยก่อนขึ้นมาลืมแจ้งก่อนก่อนขึ้นมาเนี่ยประตูแบบนี้ตู้แบบนี้ เนื่องจากเราผ่าประตูแบบใหม่นะครับจึงใส่ตัวบันไดด้านท้ายบันไดด้านล่างเนี่ยก็สามารถเหยียบขึ้นมาได้ง่ายกว่ารุ่นปกติทั่วไปนะครับเริ่มกันที่ภายในเลยจากภายในเนี่ยปกติตู้จะเป็นสีขาวคันนี้เปลี่ยนเป็นลายไม้สีสันสวยงามมากๆคันนี้ลูกค้าเลือกลายและสีสันแบบนี้นะครับตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้นะครับเคาน์เตอร์เลื่อนออกไปได้แล้วก็มีกล่องใต้หลังคาเก็บของซ้ายขวา ซิงค์น้ำปั๊มน้ำอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับนี่เลย เราปรับพัดลมนิดนึง ซิงค์น้ำปั๊มน้ำมีพร้อมหมดชุดถังเก็บน้ำดีน้ำเสียระบบทุกอย่างมีพร้อมเลยนี่เลยครับ เก็บมาพร้อมทุกอย่างเลยชุดถังเก็บน้ำดีน้ำเสียปั๊มน้ำใช้งานได้สบายๆขายที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับล้างทำความสะอาด สบายๆเลยครับกล่องอย่างที่กบแจ้งมีกล่องหลังคาซ้ายขวาไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวาหน้าร้านเนี่ยกับหลังร้านฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นไฟบาร์สตูดิโอนะครับพัดลมทุกอย่างมีพร้อมหมดปลั๊กไฟ เต้าเสียบเบรกเกอร์คัทเอาท์มีพร้อม คันนี้นะครับ ลูกค้าเสริมระบบไฟสำรองซึ่งไฟสำรองเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ในรถได้เลยไม่ว่าจะเป็นพัดลมปั๊มน้ำอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่อ่าไม่ต้องไปเสียบไฟจากข้างนอกเข้ามาคือครบหมดเลยกลับไปบ้านเราก็เสียบชาร์จแบตของเราใช้งานได้ต่อในวันรุ่งขึ้นวันถัดไปครับกบก็มีอุปกรณ์การชาร์จมาให้พร้อมหมดเลย หัวหมวกเก็บของนี่เลย ครบทุกอย่างเรียบง่ายดูดีสำหรับสไตล์รถคันนี้ครับถือว่าครบในระดับหนึ่งเลยผมว่า ครับและลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถสไตล์แบบนี้นะครับหรืออยากเปิดเป็นร้านค้าขายสินค้าอะไรนะครับก็สามารถทักหากบได้เลยกบยินดีดูแลออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ชั้นวางและอุปกรณ์ต่างๆกบดูแลให้ทุกแบบและที่สำคัญครับฝากกดติดตามเพจ YouTube ของกบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่รับประกันได้ว่ามีรถสวยๆแบบนี้มาให้ดูกันแน่นอนเลยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ